ถนนศรีจันทร์ย่านตลาดพลอยอันโด่งดัง แต่วันนี้เงียบๆ เพราะว่าไม่ใช่วันเปิดตลาด นี่มันถิ่นเก่าผม มีร้านประจำสมัยทำงานอยู่ร้านหนึ่ง ถึงละ ถ้าชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องซอยศรีจันทร์สี่ ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดานี่แหละ เตี๋ยวหมูน้ำใส เย็นตาโฟ บะหมี่แห้ง สูตรโบราณนานมา อยู่มาหลายรุ่นนะ ตั้งสี่สิบปีชูนะ ผมชอบกินต้มยำนะหรือจะเป็นโฟต้มยำ โอ้โห น่ากินนะ เส้นอะไรก็ได้ครับ มีหมูสับหมูแดง ลูกชิ้นปลา เกี๊ยวปลา เกี๊ยวกรอบ เลือกวัตถุดิบอย่างดีนะ
มีเกี๊ยวปลาจากเยาวราช อืมหอม หนุบหนุบนุ่ม อืม
เป็นหมูเอ่อหมูสับครับเน้นหมูสับหมูเด้งอะไรเงี้ยจะคนจะชอบสั่งแล้วก็พวกต้มยำโคยำอะไรพวกเนี้ยก็วัยรุ่นก็ชอบกินครับเพราะมันจะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวทั่วไปก็จะเป็นหมี่หมี่เหลืองหมี่เหลืองน้ำหมี่เหลืองแห้งเส้นเล็กน้ำอะไรเงี้ยมีมีทุกรุ่นนะครับ
ทุกรุ่น
ทุกรุ่นแก่ยันแบบเด็กๆมีทุกรุ่นจริงๆครับ
เออนะฮะ
ลูกค้าคนใหม่ก็ส่วนมากเขาก็จะมาตามโซเชียลเยอะ
อ๋อมีผล
มีผล มีเยอะเลยครับ
มีมาจากไกลๆมั้งไหมฮะไกล
มี
โอ้
ต่างจังหวัด
มีกรุงเทพระยองนี่มาเลยนะ
อ๋อ
ตามโซเชียลมาก็มีนะ
และที่สำคัญนะ จะมีสักร้านหนึ่งไหมที่เราไปนั่งแล้วรู้สึกสบายสบายพ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดี
ต่อไป
ยิ้มแย้มแจ่มใส คุยกันได้ทุกเรื่อง แบบนี้กินอะไรก็อร่อยครับ เชื่อผม